หยุดการเติมน้ำมันเกียร์แบบยากๆ แล้วมาเติมให้สะดวกสบายขึ้น ด้วยถังน้ำมันเกียร์แบบมือโยก 10 ลิตร หัวปั๊มอลูมิเนียม ตัวถังน้ำมันมีความจุ 10 ลิตร อัตราการจ่ายน้ำมันต่อครั้ง 40 มิลลิลิตร ขนาดตัวถังกว้าง 17 ยาว 24.5 สูง 33 เซนติเมตร น้ำหนัก 2.23 กิโลกรัม คันโยกยาว 29 เซนติเมตร สายน้ำมันยาว 125 เซนติเมตร มาดูขั้นตอนการใช้งานกันเลย เพียงแค่เปิดฝา จากนั้นเติมน้ำมันเข้าตัวถัง เหยียบที่เหยียบและปั๊มขึ้นลงเพื่อเติมน้ำมัน สามารถนำไปใช้เติมใส่เกียร์ได้เลย รุ่นนี้เป็นรุ่นหัวปั๊มอลูมิเนียม หนาแข็งแรง ใช้เติมน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้าย ถังเล็กขนาดกระทัดรัด พกพาได้สะดวก ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน คุณภาพคุ้มราคา สนใจสินค้า สั่งเลยที่ JBUYNOW คุ้มค่าเกินราคา